สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนมิถุนายน 2565 หรือปี 2022 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่ปีศาจนะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่น่าที่จะเข้ามานะ ยังทำให้เกิดโอกาสอยู่นะ เรื่องของความมุ่งมั่น เรื่องของความทะเยอทะยาน เรื่องของความคล่องแคล่ว ในเรื่องของการทำงานหรือการวิ่งเต้นต่างๆนะ อาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี น่าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการทำงานนะคะ และทำให้เกิดช่องทางใหม่ๆด้วย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันในช่วงเดือนนี้ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า เป็นตำแหน่งนะที่อาจจะมีปัญหาให้ต้องซ่อมแซมนะ บางคนซ่อมบ้านนะ หรือว่าบางคนซ่อมร้าน หรือว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการแบบไปตรวจสอบดูนะคะ ในเรื่องของบ้านนะว่ามีตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวไหมก็ไปแก้ไขซะ เพราะว่าในเรื่องของตำแหน่งของบ้านหรือร้านเนี่ยยังดึงดูดในเรื่องของการทำงานหรือการเงินเข้ามาอยู่ แต่ว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาที่เราต้องไปปรับปรุงหรือต้องไปแก้ไข บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ย้ายบ้านย้ายร้าน หรือบางคนเป็นเดือนที่ไม่ค่อยกลับมาอยู่บ้านเลย ก็ต้องใส่ใจนะคะในเรื่องของการดูแลบ้านหรือร้านด้วย แล้วก็อาจจะมีปัญหานะคะ หรือการขัดแย้งกับเพื่อนบ้านน่ะ หรือคนข้างๆร้าน อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้องนี่ดีค่ะ เป็นตำแหน่งที่จะนำข่าวดีหรือนำในเรื่องของความสุขมาให้นะคะ หรืออาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันอยู่นะ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ โดยเฉพาะบริวารที่เป็นผู้หญิงเนี่ยถือว่าดี ในตำแหน่งของลูกหรือหลานหรือน้องเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงอะนะคะ อาจจะเข้ามาสร้างโอกาสสร้างความสดใส หรือว่านำในเรื่องของโชคหรือข่าวดีมาให้นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าส่งผลดีนะ โดยเฉพาะบางคนมีเพื่อนทางไกลนะ ก็อาจจะนำในเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือยังเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวด้วย ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของคนผิวสองสีอ่ะ หรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งหรือการเป็นเซลล์นะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ มันก็ยังมีเรื่องของการเคลื่อนไหว หรือการช่วยเหลือกันอยู่ คนที่เกิดปีมะโรงก็กังวลใจเรื่องงานนะหรือว่ากังวลใจเรื่องของบ้านหรือร้านนะอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านบ้างนะคะแล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะบางคนก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับมีการทำประกันบ้านประกันร้านหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบรักษาความปลอดภัยติดกล้องวงจรปิดต่างๆก็ได้นะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็อาจจะบอกว่าปัญหาต่างๆนี้ยังคลี่คลายไปได้รวมถึงนะคะในเรื่องของคนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะในทุกๆเรื่องเลยสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงบางคนอาจจะเป็นช่วงที่กำลังจะมีงานมงคลนะก็เหมือนกับต้องเตรียมบ้านให้พร้อมนะคะในเรื่องของงานมงคลงานบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรง ในช่วงเดือนนี้โหไพ่การทำงานนี่ปรากฏขึ้นเยอะมากนะถือว่าเดือนนี้งานจะมากนะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะแล้วยังเป็นทิศทางการทำงานที่เกิดการเคลื่อนไหวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานนะคะก็ส่งผลดีการเดินทางนะคะหรือว่าในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะยังเกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือปัญหากับผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ปัญหากับหัวหน้าหรือว่าอาจจะมีปัญหาด้านสถานที่บ้างรวมถึงต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนอย่ามีทิฐินะ แล้วก็ทำให้โอกาสนะคะ ส่งผลนะคะในเรื่องของการทำงาน ที่ดีในอนาคตด้วยนะก็มองว่ามันเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะพอเข้าไปสู่กลางเดือนเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างดีอาจจะติดขัดบ้างแต่ก็นำไปสู่ในเรื่องของข่าวดีหรือการเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนนะคะสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการทำงานจะเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมองว่าคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยนะคะรายได้การเงินนี้ส่งผลดีนะบางคนที่การเงินมาจากงานนะรายได้มาจากงานแน่นอนแหละไพ่งานมากขนาดนี้นะคะการเงินมันจะมาจากงานจากการลงทุนอยู่นะรวมถึงนะตำแหน่งของลูกหรือหลานตำแหน่งของบริวารนะคะยังเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วลูกค้าเนี่ยนะคะก็ยังเข้ามาติดต่อธุรกิจการงานหรือมีโอกาสจะได้ลูกค้าใหม่ๆหรือได้ลูกค้าเข้ามานะคะทำให้ในเรื่องของการซื้อขายเนี่ยนะเกิดในเรื่องของการเงินที่ดีนะฉะนั้นมองว่ารายได้การเงินนี้ยังดีอยู่แต่เดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งด้านผลประโยชน์การเงินบ้างรวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของบ้านนะหรือตำแหน่งของร้านอันนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เอกสารด้านการเงินนะคะจะต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกครั้งนะไม่งั้นจะมีปัญหานะแต่ถือว่ายังเกิดไพ่9เหรียญนะเข้ามาอยู่ฉะนั้นดวงเนี่ยมันมีฐานการเงินอยู่แล้วหรือมีทรัพย์สินที่มั่นคงอยู่แล้วแหละไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสด มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักอาจจะเป็นความรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้แต่ความรักมักมีอุปสรรคสำหรับคนโสดฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยๆพัฒนากันไปก่อนนะคะแล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยนะว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะเป็นคู่ที่ อยู่กันด้วยเรื่องของลูกช่วยเหลือกัน หรือว่าอาจจะอยู่กันแบบเพื่อนนะคะ แต่เดือนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีไพ่เสียหายเกิดขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันให้มากๆ โดยเฉพาะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งนะคะกับผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยได้รับผลกระทบ หรือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความหึงหวงนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะทำให้เกิดปัญหาชีวิตครอบครัวได้ อันนี้ก็ให้ไปปรับนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของตับหรือฮอร์โมน เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบในลำไส้นะคะ อาการอ่อนเพลียต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องไปดูแลนะคะในเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วย เรื่องของการขับขี่รถนะช่วงค่ำช่วงเช้าเนี่ยนะอย่าขับเร็ว ไม่งั้นมันจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะเกิดขึ้นได้ง่าย และไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องระมัดระวัง สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็บอกว่าการทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงนี้ส่งผลดีแน่นอน นะคะ เป็นเดือนที่เหมือนกับมีความคิดที่จะต่อยอดธุรกิจหรือคิดที่จะลงทุน หรือว่าไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยเกิดกำไรแหละ ฉะนั้นงานที่ทำนี่ถือว่าเกิดประโยชน์มากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสูง ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินที่ส่งผลดีแน่นอน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยรายได้การเงินค่อนข้างโดดเด่น รวมถึงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่แหละอาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะ หรือกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าผู้หญิงเนี่ยนะให้ไปเจาะเยอะๆหน่อยนะ จะได้ลูกค้าแบบที่ค่อนข้างมีกำลังซื้อนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์นะในเรื่องของการซื้อขายธุรกิจกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะเป็นเดือนที่ความรักหรือความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาพัวพันเนี่ยอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่เป็นความรักที่เหมือนกับยังไม่แสดงออกว่าเป็นความรักอ่ะเหมือนกับยังกักกักกันอยู่นะคะฉะนั้นความรักมันยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือยังไม่ชัดเจนสำหรับคนโสดนะคะ แล้วส่วนใหญ่คนโสดเนี่ยมักจะมองนะคะในเรื่องของฐานะการเงินหรือความมั่นคงเป็นหลักเลย หรือถ้าถามว่าคนโสดที่เกิดปีมะโรงเนี่ยไม่ได้มองเรื่องนั้นต้องการรักแท้ ก็อาจจะเป็นกรณีตรงข้ามกันว่าคนที่เข้ามาคุยอ่ะเขามองคนที่เกิดปีมะโรงด้านไหนก็คือมองเรื่องการเงินนี่แหละเป็นหลักว่า มีความมั่นคงด้านการเงินไหมอาชีพการงานมั่นคงหรือเปล่านะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังกักกักกันอยู่อ่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาให้ระมัดระวังปัญหาด้านการเงินหรือความหึงหวงกันในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะคู่ครองคนรักอ่ะอาจจะเป็นคนที่ประหยัดประหยัดนะ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องของความสุข หรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ก็ต้องรู้จักที่จะทำให้เกิดในเรื่องของความหวานชื่นบ้างนะคะ แล้วก็ต้องเคลียร์ใจกันด้วย ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เดือนนี้นะก็ถือว่า อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ หรือปัญหาเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร แต่มองว่าไพ่ใบนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นไพ่ที่เสียหายอะไร สุขภาพร่างกายก็ยังดูแลได้แหละนะคะ ก็ควรที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญบ้าง จะทำให้ดวงสุขภาพร่างกายนะคะ ฟื้นตัวหรือว่าดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะคะ จะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะคะ บอกว่าการทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยเป็นเดือนนะคะที่ไม่ควรเคลื่อนไหวอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะรีบตัดสินใจอะไรนะ ควรที่จะอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ แล้วก็สัญญาเอกสารที่เข้ามาต้องตรวจสอบ คนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน ให้รอดูสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ให้ดี ก็คือบางคนอยากจะเปลี่ยนงานก็ต้องหางานใหม่ให้มันได้ซะก่อนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกงานลองงานอยู่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ พยายามที่จะทำงานหรือใส่ใจไปก่อน บางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าเรื่องของสัญญาการทำงานยังไม่ชัดเจน ก็มองว่าไพ่มันก็ยังเกิดโอกาสอยู่ ฉะนั้นเดือนนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขเตือนนะ การเงินนี่อาจจะได้ล่าช้า หรือว่าในเรื่องของปัญหาการเงินต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์การเงินมันดีอะแต่มันยังอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าการเงินเนี่ยนะยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ยังต้องระมัดระวังอยู่นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะเข้ามาบ้างหรือสุขภาพร่างกายนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นการเตือนกันนั่นแหละ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกว่าคนโสดนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บตัวนะ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่เดือนนี้ถือว่าจะได้พบความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาชีวิตรักกัน แต่ยังปรับกันได้นะคะ โดยเฉพาะคนไหนเนี่ยที่ไม่ค่อยสังเกตคู่ครองคนรักเลยนะ ก็พยายามที่จะซื้อของขวัญให้กันบ้างนะคะ หรือแสดงความรักให้กันบ้างนะ ความรักก็จะได้สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกของมีคมบาดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการพูดคุยกันระยะใกล้ๆ รวมถึงนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียด เรื่องของหูนะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะ ปีมะโรงวันอาทิตย์นะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ปีศาจเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเอง แต่ว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการนะ หรือคนที่ทำงานนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคัดสรรบุคลากรต่างๆนะ หรือว่าการทดสอบความรู้ด้านต่างๆ หรือว่าธุรกิจการงานอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็ยังถือว่าเกิดโอกาส บางคนเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองด้วย นี่ถือว่าดี หรือธุรกิจการงานมันไปเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบต่างๆ หรือการควบคุมความประพฤตินะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วยนะ ถ้ามีการสอบการบรรจุการคัดเลือกถือว่าจะได้นะคะ รวมถึงเป็นแพทย์ด้วยนะเป็นพยาบาลหรือว่าทำงานด้านครูบาอาจารย์ทำงานด้านโหราศาสตร์อันนี้มองก็ถูกโฉลกหมดเลยแต่ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปทำธุรกิจที่เหมือนกับว่าขายอาหารนะคะหรือว่าเป็นธุรกิจที่เหมือนกับธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนน่ะธุรกิจเทาๆอันนี้ไม่ถูกโฉลกนะ ไม่ถูกโฉลกนะ ถือว่ายังเป็นดวงชะตาเนี่ยนะคะที่ตัวเราเองเนี่ยนะเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาสติปัญญาหรือถ้าบางคนนี่เขาอยู่ในช่วงปฏิบัติเลยนะ ก็คือคนมีฌานมีบารมีอ่ะนะอันนี้มองว่าเป็นอย่างนี้เลยนะฉะนั้นถือว่านะคะยังเป็นดวงที่โดดเด่นอยู่นะไม่ใช่ดวงที่หวือหวาอะไรแต่เป็นดวงที่ค่อยๆนะคะที่จะนะคะหาเหตุผลค่อยๆที่จะพัฒนาตัวเองนะทำให้เกิดสติปัญญานั่นเองส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้เนี่ยยังเข้ามาอยู่แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะไม่ตกอับนะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือการเงินตลอดเวลาแต่ถามว่าเดือนนี้จะรวยไหมคนวันอาทิตย์นี่ไม่รวยนะคะแต่ดวงไม่ตกอับนะแล้วก็จะมีดวงในเรื่องของแบบคนเข้ามาแบบให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะเกิดขึ้นอ่ะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดไม่โดดเด่นนะคนวันอาทิตย์ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้ต้องระมัดระวังเลยนะเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์เรื่องของความใจร้อนเรื่องของทิฐิอีโก้นี่แหละนะจะทำให้เกิดปัญหาทุกๆเรื่องทั้งเรื่องงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพด้วยและปัญหากับผู้ใหญ่ปัญหากับเพื่อนเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะอุปสรรคนะคะหรือว่าศัตรูหรือคู่แข่งนะคะยังเข้ามานะคะสร้างความเดือดร้อนให้ถ้าใช้ความรุนแรงใช้ความก้าวร้าวไม่เกิดประโยชน์จ้องใจเย็นๆใช้หลักประนีประนอมเท่านั้นนะคะบางคนก็เป็นช่วงที่อาจจะมีโอกาสที่จะยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าเด่นเรื่องงานธุรกิจการงานจะส่งผลในด้านดีเกิดโอกาสเกิดความก้าวหน้าการเงินรายได้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่คนโสดมีโอกาสนะแต่มันยังแบบยังนิ่งๆอยู่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีแต่ให้หาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะดวงชะตาโดดเด่นในเรื่องของความรักนะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสนุกสนานเรื่องของงานบุญงานบวชงานมงคลต่างๆเป็นเดือนที่อาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ส่งผลในด้านดีถ้ามองในเรื่องของการทำงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะส่วนการเงินรายได้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่ส่วนในเรื่องของความรักก็พูดละว่าโดดเด่นในเรื่องของความรักบางคนเนี่ยอาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นในเรื่องของการทำงานเป็นเดือนที่ต้องเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากแล้วดวงก็อาจจะมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาทับด้วยในช่วงเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะหรือธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจ คนต่างชาติหรือคนทางไกลอันนี้ก็ถือว่าเกิดประโยชน์ แล้วคนที่ทำงานด้านการขนส่งนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นเซลล์หรือการบริการต่างๆ นี้ก็ยังถือว่าเกิดโอกาสมากๆเลย ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทาง พบรักทางไกล ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี บางคู่อยู่กันคนละจังหวัดนะ อยู่กันคนละประเทศน่ะก็อาจจะเดินทางกลับมาหากันน่ะในช่วงเดือนนี้หรือบางคนเนี่ยนะหรือบางคู่อยู่ด้วยกันก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นอิทธิพลของไพ่การเดินทางก็เข้ามาด้วยคนที่มีความคิดอยากเดินทางไปต่างประเทศก็ถือว่าส่งผลดีมากๆคนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะเป็นเดือนที่การทำงานอย่ารีบเร่งอย่ารีบร้อนต้องใจเย็นๆไม่งั้นมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะคะคนที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างบ้านหรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างการต่อเติมตกแต่งบ้านหรือร้านเนี่ยถือว่าถูกโฉลกนะงานในช่วงเดือนนี้อาจจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะแต่ก็ยังเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาหรือการแก้ไขเกิดขึ้นด้วยก็คืออาจจะทำมาอีกแบบนึงแต่ว่าเขาอาจจะบอกว่าไม่ต้องการอยากให้แก้ไปอีกแบบนึงก็ได้มันก็เหมือนกับว่าอาจจะมีการแก้ไขบ้างนะแต่ถือว่ายังถูกโฉลกกับเรื่องของงานอยู่ หรือธุรกิจอยู่แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเป็นช่างก่อสร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือสร้างบ้านอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานเพราะว่าการทำงานนี่อย่ารีบร้อนมันจะมีปัญหาหรือความบกพร่องเกิดขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าค่าใช้จ่ายยังเยอะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายแล้วบางคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโยกย้ายนะการย้ายบ้านการย้ายร้านหรือการซ่อมแซมบ้านนะคะหรือซ่อมแซมร้านด้วยหรืออยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะมีการปลูกบ้านก็ได้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะแล้วเรื่องของการขยายธุรกิจหรือการลงทุนต้องรอบคอบส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักแต่เป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะคะบางทีแบบรักกันอยู่ดีๆก็อาจจะแบบห่างกันออกไปเลยนะโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยจะมีปัญหาทะเลาะกันอันนี้เหมือนกับเป็นเดือนที่เวลาทะเลาะกันแล้วในบ้านแตกเลยนะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดสุขภาพร่างกายเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆต้องระมัดระวัง คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลในด้านดีโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นใหม่ๆจะเกิดขึ้นจะมีเรื่องของการทำงานรูปแบบใหม่ๆเข้ามาและทำให้เกิดโอกาสนะคะที่ดีกว่าเก่ารวมถึงเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะเข้ามาหรือต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจของตัวเองให้เกิดความน่าสนใจด้วยนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่ไปสมัครงานนะหรือไปสอบบรรจุคัดเลือกจะได้นะคะหรือว่าบางคนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็จะมีข่าวดีด้านการเรียนด้วยนะคะแล้วก็ขอทุน ไปดูงานต่างประเทศหรือขอทุนการศึกษาก็มีโอกาสที่จะส่งผลดีเหมือนกันนะฉะนั้นในเรื่องของความกระตือรือร้นเรื่องของการทำงานเรื่องของการเรียนถือว่าส่งผลดีส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่สดชื่นนะคะบางคู่นี่อาจจะมีเรื่องของงานมงคลเรื่องของงานวิวาห์นะหรือมีข่าวดีเข้ามาแหละแต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของมือที่3นั่นเองหรือปัญหารักแทรกซ้อนน่ะต้องรอบคอบด้วยนะคะก็ถือว่าคนที่เกิดวันเสาร์เด่นเรื่องงานกับการเรียนหรือว่านะคะลูกเนี่ยอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีนะในเรื่องของการงานหรือการเรียนมาให้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะมองว่าอิทธิพลของไพ่ปีศาจนี่เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิเลสเรื่องของความต้องการฉะนั้นสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อนนะซึ่งอาจจะต้องไปปรับแล้วก็ต้องรู้จักเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างนะแต่ว่าไพ่ปีศาจเนี่ยส่งผลดีกับคนที่เกิดปีมะโรงคือเรื่องของงานนะคะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาความรู้นะหรือพัฒนาในเรื่องของสติปัญญาของตัวเองเนี่ยส่งผลดีด้านนี้มองว่าเป็นไพ่ที่เกิดโอกาสมากกว่าผลเสียนะคะแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้มีศัตรูไหมมีคู่แข่งหรือมีคนที่คิดจะเข้ามาสร้างปัญหาไหมก็มีนะคะฉะนั้นตำแหน่งที่ให้ไประมัดระวังก็ให้ไปรอบคอบละกันนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือนะคะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันจันทร์และก็วันศุกร์ค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปมีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ